ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้คนไทยลาวนะครับ ในสำหรับคลิปนี้ผมก็จะเอ่อพามาเล่นเอ่อไม่ใช่พามาเล่นดิพามาดูเกม Yuri นะครับผม ซึ่งไม่ได้เล่นมานานเลยนะครับผมก็ หน้าตาเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่าแบบนี้ ใช่แล้วครับ เราจะลองเล่นแบบ อันนี้คือบอททั้งนั้นเลยนะครับผม เอ่อทีมเรามีสองเพื่อนไอ้สองคนนะครับ ทีมศัตรูของเราก็เป็นเอ่อมีสองคนเหมือนกันนะครับผม
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
ก็เริ่มเล่นกันเลยนะครับผม มันจะดีไหมวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ เอาคีย์บอร์ดลงก่อน ต้องใช้คีย์บอร์ดเล่นด้วยนะครับ แต่ก่อนผมใช้เมาส์อย่างเดียวแต่ตอนนี้
โกโกวาคิมิสึนิดา
อยากใช้คีย์บอร์ดครับ ก็ เริ่มเกมกันเลยครับทุกคน
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
โหพระเจ้าเราหนีดีกว่า
โกโกวาคิมิสึนินา
อ้าว ไม่แป๊บเดียว <laughs> โอ้โห เริ่มเกมมาก็ชนะเฉยเลยครับทุกคน
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมมันโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย
พระเจ้า สุดยอดไปเลยครับทุกคน เลือกแบบนี้แล้วกันนะครับผม
คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากวัด
ก็ไม่ต้องเพิ่มหรอกขี้เกียจเอาเพิ่มก็ได้วะ
หรือว่าเอามาที่อื่นไกลแต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง
เอาแบบโหดๆไปเลยทุกอย่าง ทีม ทีมนี้ทีมแล้วครับ
ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่
แบบนี้นะครับผม
เช
ก็สีพวกนี้มันจะให้อะไรดีวะ ประมาณนี้ก็เริ่มเกมไปเลยครับ มันจะเป็นยังไงครับผม
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เราเล่น Yuri นะครับฝ่าย Yuri โอ้โห
โกโกวาคิมิสึนิดา
เรียบร้อยครับ เราอยู่กลางเลยแตกนะครับทุกคน
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได
สุดยอด อย่างนี้ต้องเปลี่ยนไปละ
้
แบบนี้มันน่าเล่นไหมเนี่ยโอ้โห
โกโกวาที่หนูอยากใส่
my god
โกโกวาคิมิสึนิดา
เอาแบบไหนดีนี่ เอาแบบนี้ก็ได้นะสี่คน
ชุดโกโกวา โกโกวา
เราต้องอยู่ห่างจากศัตรูนิดหนึ่ง เพราะว่าศัตรูมันชอบบุกเราไปทีหนึ่งอยู่แล้ว
โกโกวา
เราต้องให้มันอยู่เอ่อจุดไหนวะ
ชุดโกโกว
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ไกลๆจากผมด้วยนะ ผมจะปรับให้ทีม ทีมของผมเนี่ย เล่นขี้กากไปก่อนตัวหนึ่ง เพื่อความยุติธรรมนะครับผม ก็เริ่มเกมไปเลย มันยุติธรรมอยู่แล้วแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห มึงพากูมาจอดอะไรตรงนี้ ถ้าใครอยากเรียนรู้พวกกดคีย์ลัดของเกมก็สามารถ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส
เอ่อศึกษาได้ที่ YouTube นะครับผมไม่อยากสอนหรอกครับผมขี้เกียจ ผมก็ไปหาจาก YouTube นั่นแหละครับ ตอนแรกตอนผมเป็นเด็กก็
่
ไม่
โกโกวาคิมิสึนิดา
ไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดนะครับ ก็ใช้แค่เมาส์อย่างเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือได้ได้ไปดูแล้วก็
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได
โอเค ใช้คีย์ลัดเล่นก็แบบว่า สะดวกรวดเร็ว้ขึ้นกว่าเดิม
โกโกวาที่หนูอยากใส่
อันเกมที่มันช้าขึ้นมานี่ก็คือเพราะว่า
โกโกวาคิมิสึนิดา
บันทึกหน้าจอด้วยนะครับ มันเลยช้า ไม่เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมมันโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย
สร้างโคตรช้าเลยครับทุกคน เอาคนเข้าตึกดีกว่า
คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากวัด หรือว่าเอามาที่อื่นไกลแต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง
มาแต่ไหนวะ ตายไปแล้วตัวหนึ่ง
ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่
มันมีหมามานะครับทุกคน
เชอ
อันนี้หมาเพื่อนเรานะครับ เปิดแมปให้
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได
เราจะเอาอะไรดี เอาหมาออกไปก็ได้นะครับ สร้างช้าจริงๆเล้ย
โกโกวาที่หนูอยากใส่
ไม่เอาไหนจริงๆ อันนี้เพื่อนนะหมาของเพื่อนเรา
โกโกวาคิมิสึนิดา มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
เอาวิศวะเข้ามาก็ได้ครับ
โกโกวาที่หนูอยากใส่
เหมือนไอ้นี่มันของปลอมจังวะเนี่ย
โกโกวาคิมิสึนิดา
รู้สึกว่าจะเจอตัวปลอมแล้ว เราต้อง
ชุดโกโกวา
สร้างมาที่
โกโกวา
มาเข้าโรงพยาบาล หมานาไปนู่นเลยตัวหนึ่ง
โกโกวา
พวกนี้ใช่ไหม ไม่ใช่
ชุดโกโกวา
ตายไปแล้ว ตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ ไอ้มันชอบเอาไอ้สปายเข้าบ้านเราตลอดเลย เช็ดขี้ สร้างเสาสะกดจิตดีกว่าเรา
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เอาหมามาไว้ตรงนี้ มัน
โกโกวาคิมิสึนิดา
ต้องเข้าบ้าน
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เอาเพื่อนเราเหรอวะ นึกว่าแต่ศัตรู
โกโกวาคิมิสึนินา
เอ๊ะตรงนี้ ใช่เพื่อนเราไหมเนี่ย โอ้โห ชัดเจ๋วแล้วครับไม่ใช่เพื่อนเรา
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมมันโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากวัด หรือว่าเอามาที่อื่นไกลแต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง
เราสร้างบทขึ้นมาอีกแล้ว
ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่
เกมก็ช้าช้าจริง
เชอ
ๆแล้วมันสะกดจิตอะไรวะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
อ๋อ เข้าไปข้างในหน่อยสิ ขอยืมหน่อยละกันนะ
โกโกวาคิมิสึนิดา มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
ไม่ต้องรอ รีบไปเก็บตังค์ตรงนี้เลย
โกโกวาคิมิสึ
เออเข้าไอ้นี่ของมันดีกว่า
นิดา ชุดโกโกวา
เข้าตังค์ ตังตังตังสิ่งที่เราต้องการ
โก โกวา โกโกวาชุดโกโกวา
เอาทำไมมันตายวะเนี่ย อื้อหือ ไม่เลิกเลยพวกนี้
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เรียบร้อยโดนสะกดจิตไปซะ สะกดจิตสะกดจิต โอ้ย my god
โกโกวาคิมิสึนิดา มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได
เราต้องหาทางกำจัดมันอ่ะ
้
มี sniper ด้วยแฮะ
โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิสึนิดา
อืมยิงไม่ถึง
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมมันโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย
มีปืนใหญ่อัดอากาศด้วย ต้องเอามาไว้ตรงนี้ เออไอ้พวกนี้
คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากวัด หรือว่าเอามาที่อื่นไกลแต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง
เป็นยังไงบ้างครับฟังเพลงจาก ชุดโกโกวา
ใส่เลยกำลังฮิต
เออมันสร้างอะไรเสร็จวะเนี่ย
รับรองไม
อ๋อยังไม่มีนะครับ
่ เชย
มีแต่เพลงมีเลิขสิทธิ์ทางนั้นนะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
น่าจะไม่ได้เปิดเพลงเหลืองแน่นอนเลย
โกโกวาคิมิสึนิดามาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
ทีมเราเสียเปรียบนะเนี่ย
โกโกวาคิมิสึนิดา ชุดโกโกวา โกโกวา โกโกวา ชุดโกโกวา
มันน่าจะเข้าบ้านทันอย่างนั้นเนี่ย อืม เราได้ปืนใหญ่อลังการมาแล้วนะครับทุกคน ในเวลาพวกมึงจะได้บรรลัย
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
ยูนิตเราตาย สไนเปอร์ไปกินซะ
โกโกวาคิมิสึนิดา
รู้สึกว่าเกมมันช้านะเนี่ย
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เออ นี่มันเสียงไม่เกี่ยว ปรับปรับ สุดแล้วจะเป็นยังไงไม่รู้
โกโกวาคิมิสึนิดา
โอ้ย ทหารของเรา เอ๊ะ
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมมันโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย
จัดการจัดการมัน
คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากวัด หรือว่าเอามาที่อื่นไกลแต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง
ตายซะ
ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่ เชอ
ตรงไหนวะเนี่ย ปืนใหญ่อลังการมันมาช้าจังวะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
ตัวเดียว
โกโกวาคิมิสึนิดา
เราจะสั่งให้
มาแล้วลูกจ้า
ตัวอะไรมานี่ดิเออ อะไรวะ
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
สไนเปอร์ คน
โกโกวาคิมิสึนิดา ชุดโก
ถึงได้ไงเนี่ย
โกวา โกโกวา โกโกวา
โอ้โห มันมาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยตอนนี้
ชุดโกโกวา
ราคาของเราหายไปไหนแล้ววะ ไปจัดการมันหน่อยดิ เหมือนจะคนละตี้มายึดกันนะ เหมือนคนละตี้เลยวะ หืม ยิง
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิสึนิดา
เรียบร้อย
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เรียบร้อยเรียบร้อยเลยบ้านฉัน
โกโกวาคิมิสึนิดา
เพื่อนเรามันตายแล้วเหรือวะเนี่ย
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมมันโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากวัด
โอ้ยมันเข้ามาได้ไง ครับ
หรือว่าเอามาที่อื่นไกลแต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง
มาได้ไง
ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่ เชย
ยิงมัน รู้สึกว่า
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
ยิงมัน เรียบร้อย มาทีละหลังเลยครับตอนนี้
โกโกวาคิมิสึนิดา
แล้วเราก็
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่
ยิงมัน ยิงมัน
โกโกวาคิมิสึนิดา ชุดโกโกวา
พวกพวกเขาเสียเปรียบเรา
โกโกวา
เก๋ทหารพลทหารเพิ่มอีก
โกโกวาชุดโกโกวา
โอ้ ยิงมันเลยครับทุกคน อืม สหรัฐอเมริกันเหรอ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
ล่วงครับล่ว เข้ามาไม่ได้ครับ
โกโกวาคิมิสึนิดา มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวา
เรียบร้อยโดนเข้าจนได้ครับ แล้วน้องหมาเราหายไปไหนหมดวะ
ที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิสึนิดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมมันโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย
โอ้ ผู้เล่นเขามาช่วยเราแล้วเราต้องยิงไอ้ตัวนี้
คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากวัด หรือว่าเอามาที่อื่นไกลแต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง
เอ๊ะไฟป่ามาช้ามากเลย
ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่
ยิงมันยิงมันทิ้ง
เชย มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได
อ่าไฟฟ้ากลับมาแล้วนะครับทุกค้น
โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิสึนิดา มาแล้วลูกจ้า
โอ้ไม่มันทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิสึนิดา
พลทหารมาเข้าไฟซะ
ชุดโกโกวา โกโกวา
เอ๊ะ แล้ว แล้วน้องหมาเราหายไปไหนวะนี่
โกโกวา ชุดโกโกวา
ยิงซิ เออ ทหารโดนยึดแล้ว เรียบร้อย เราต้องการยึดฐานพวกนี้
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เออสอยไอ้นี่ให้ร่วงหน่อยที
โกโกวาคิมิสึนิดา
รถกูแตกทิ้งหมดแล้ว
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได
ยิงไปเลย
้
โอ้ย ไม่ถึงละ
โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิสึนิดา
สกสกสิเออ เรียบร้อย
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมมันโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย
สไนเปอร์มันต้องมี กี่ที่วะเนี่
คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากวัด หรือว่าเอามาที่อื่นไกลแต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง
โหไม่มันมาอีกเยอะเลย
ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม
จัดการจัดการมันอย่าพามันเฮ้ย
่ เชย มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
แตกไปจนได้
โกโกวาคิมิสึนิดา
เจ้า พลทหารกลายเป็นของเรา
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
ไปเข้าไฟมันซะ เอ่อไอตัวหนึ่งเข้าดาวเทียมมัน
โกโกวาคิมิสึนิดา ชุดโก
เข้าไปตายเลยก็ได้เพราะเราไม่สนใจ
โกวา โกโกวา โกโกวาชุดโกโกวา
เหมือนจะเข้าไปไม่ได้แฮะ เดี๋ยวเราจะเอ่อ เรียกรถถังมาก็ได้นะครับทุกคน ขอบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้เล่นโคตรนานนะครับ ถ้าใครจะคิดจะเล่นนะฮะ ถ้าใครว่างๆดูหนังๆอ่ะ เออนะ เหมาะกับเกมนี้เลยนะครับผม ยิงมัน สั่งหมา สั่งหมาไหนว่าหมา
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เออ อันนี้ไม่ใช่หมาไหนว่า อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
โกโกวาคิมิสึนิดา มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได
เราจะเสียเปรียบเลยนะเนี่ย ถ้าไฟ้ฟ้ามันมา
โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิสึนิดา
เรียบร้อย
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมมันโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย
อ้าวแตกเฉย
คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากวัด หรือว่าเอามาที่อื่นไกลแต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง
ผมไปหาพวกวิศวกรมันจะเอ่อมาแอบบุกอ้อยเมื่อกี้นี้หายิง่นะฮะ
ใส่เลยกำลังฮิต รับรองไม เชย
ดูดิ เป็นยกเป็นยกเลย
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
อือหือ กล่องรีบไปเอาซะ พังเรียบร้อย
โกโกวาคิมิสึนิดา มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได
เอ่ออีกอย่างเกมนี้สเปคกินสเปคแรงด้วยนะครับ
้ โกโกวาที่หนูอยากใส่
ถึงจะเป็นเกมโบราณเพราะว่าอะไรก็ มันเป็นที่ว่ายูนิตมันเยอะนะครับทุกอย่างมันเยอะขึ้น
โกโกวาคิมิสึ นิดา
มันจำเป็นต้องกินสเปคแรงนะครับ
ชุดโกโกวา โกโกวา
เฮ้ยจัดการตัวนี้ จัดการตัวนี้ อย่าให้มันเข้ามาได้ดิ
โกโกวาชุดโกโกวา
จัดการ อ่า เรียบร้อย ยืมหน่อยแล้วกัน ยิง ยิงเพื่อนตัวเอง เออ ไม่ใช่ยิงเพื่อนตัวเองดิ ยิงตัวเองตายไปซะ กลับไปอยู่หน้าที่ตัวเองแล้ว
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
ยูนิตเราตายเฉยเลย
โกโกวาคิมิสึนิดา
มันจะปล่อยเครื่องบินอะไรวะนักหนาวะเนี่ย โดนสอยปล่อย
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิสึนิดา
อืม ได้ของดี
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมมันโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย
เราต้องเพิ่มรถถังแล้วนะครับทุกคน โอ้ my god
คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากวัด หรือว่าเอามาที่อื่นไกลแต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง
ไม่ไหวเลยแบบนี้
ใส่เลยกำลังฮิต
ขอกันได้ไหม
รับรองไม่
ช่วยยืมหน่อยแล้วกัน
เชย
ค่อยๆเก็บเราทีละอย่างเลย
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เรียบร้อยรถถัง เอ้ย ไม่ใช่รถถังที่ป้อมปืน สอยมัน ดูมันทำ ดูมันทำ
โกโกวาคิมิสึนิดา
ดูมันทำนะครับทุกคนดูมันทำ บอทพวกนี้มันกวนตีนจริงๆอ่ะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิสึ
ผมเราไม่เข้าใจว่าทำไมเกมมันช้าช้าจัง
นิดา ชุดโกโกวา โกโกวา โกโกวา
แล้วจะ ไอ้พวกนี้มีอย่างอันนี้ไม่ได้อีก โอ้โห
ชุดโกโกวา
เพื่อนเรา ไม่น่ น่าตาย เราต้องสร้างปืนใหญ่ให้เยอะ สะกดยิงซะ ยิงทิ้งยิงทิ้งเดี๋ยวนี้ เหมือนนี่ไอ้ปืนใหญ่อัดอากาศ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เรียบร้อย อ้าวเชีย
โกโกวาคิมิสึนิดา
คนแถวนี้มันจันไรจริงๆ ถึงแม้จะเป็นบอทแบบไม่ค่อยเก่งทำไมมันโหดจังวะเนี่ย
มาแล้วลูกจ้า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิสึนิดา
เดี๋ยวเราจะค่อยขยับขยายคลิปขึ้นไปไปเรื่อยๆ ขอสำรวจหน่อยแล้วกัน อ่ายังไม่ขาย
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมมันโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย
อ้าวแตกไปละ สไนเปอร์ มันสร้างมาอีกแล้ว
คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากวัด หรือว่าเอามาที่อื่นไกลแต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่
ทิ้งเลยนะยิงไฟมันทิ้ง
เช ย มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้มัน
้โกโกวาที่หนูอยากใส่
ยิงมัน ยิงมันเลย
โกโกวาคิมิสึนิดา มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนู
ไม่ถึงกระแสเฉียว
อยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิ
โน my god รีบฆ่ามันให้เร็ว
สึ นิดา
ไอ้รถคันนี้
ชุดโกโกวา โกโกวา
เรียบร้อย
โกโกวาชุดโกโกวา
สไนเปอร์ยัดหัวไปหน่อยดิ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มันเล่นช้ามากเลยครับผม ก็แบบว่าเออก็สนุกเหมือนกันนะครับทุกคนก็มันมันช้าเกินไป เราไม่สามารถเอ่อ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส
อะไรวะ เล่นให้ ทุกคนน่าอาจจะไม่ชอบดู ยาวๆหรอกนะ เพราะว่ามันช้ามากมากก็ คลิปหน้านะครั่บผม เจอกันนะครับผม
โกโกวาคิมิสึ
สวัสดีครับ